และนี่ก็คือสภาพคนที่โดนผึ้งต่อยเมื่อวานครับ วันนี้ต้องเอาน้ำผึ้งมาให้กินครับ เพื่อเป็นการปลอบใจครับทุกคน ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเสือภูเขาอีกเช่นเคยครับ วันนี้ เราจะมาเอา ผึ้งโพรงกันครับ ซึ่งก็เป็นผึ้งโพรงที่เลี้ยงไว้ครับ ดูสภาพครับโอ้โหจุดไฟครับเหมือนกับจะเผาครับ ตอนนี้เราต้องรมควันก่อนนะครับ พอดีว่าเมื่อวานลูกชายครับไป ยืนใกล้รังผึ้งครับ แล้วก็มันบินมาต่อยครับวันนี้ก็เลย ต้องจัดการสักหน่อยครับ เอาน้ำผึ้งมาให้กิน นี่ก็คือสภาพ ผึ้งโพรงที่เราเลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับ ดู โอ้โหน้ำหวานเต็มนะครับข้างล่าง ดูสิครับขาวจั๊วเลยครับทุกคน แต่ว่าเสียดายที่มันไม่ได้ทำตามแนวที่เราวางไว้ครับ เวลาเราเอาไม้ที่เราวางไว้ออกมาแล้ว ทำให้ รังน้ำหวานมันตกลงไปข้างล่างครับ โอ้ยอันนี้ก็ใช้ชุดกันฝนครับ มาเป็นชุดที่ใส่เพื่อเอาผึ้งครับ ก็ดัดแปลงกันนะครับทุกคน ดูครับน้ำผึ้งครับ เยอะมากครับทุกคน คนหนึ่งก็ช่วยลมควันครับ เนี่ยยกออกมาแล้วครับทุกคน โอ้โหน้ำผึ้งสวยๆเลยครับ น้ำผึ้งแท้ครับน้ำผึ้งเดือน5ทุกคน ยังไม่เคยโดนฝนนะครับ สวยมากนะครับรังนี้ เนี่ยครับโอ้ย มันหล่นหมดแล้วต้องปาดเอาครับ แล้วก็มาต่อกันที่รังที่2ครับ เปลี่ยนกันเอาคนละรังครับ มากันที่รังนี้ครับพี่เขาบอกว่า ขอสดๆครับไม่ใส่ชุดครับ ขอแค่ถุงมือก็พอ เนี่ยครับสภาพอยู่อย่างนี้ครับ กล่องเล็กๆครับ มาลุ้นกันว่า จะมีน้ำผึ้งอยู่หรือเปล่านะครับทุกคน มาครับ จะค่อยลมคนให้มันเมาก่อนครับ นะครับตอนนี้ผึ้งเริ่มดุแล้วครับ จะค่อยๆปลดออกมาครับ โอ้โหทุกคนดูสภาพนะครับ ผึ้งเยอะมากครับน้ำผึ้งเต็มเลยทุกคน โอเคตรงนี้ขอลมคนให้มันเมาก่อนครับ แต่ไม่รู้ว่าใครจะเมาก่อนนะทุกคน <laughs> ดูจังหวะนี้ครับ อุ้ยผึ้งเกาะแขนครับ มับเขาให้หนึ่งดอกครับทุกคน โอ้โห แสบๆค่อนข้างดูกองเชียร์ครับ ปัดแล้วปัดอีกครับดูโอ้โห คนเอาน้ำผึ้งไม่กลัวครับกองเชียร์นี่จะวิ่งครับ ค่อยๆลมควนครับใจเย็นครับทุกคน เราจะเอาแค่น้ำผึ้งนะครับ ปีหน้าก็จะให้มันอยู่เหมือนเดิมครับ เราจะลากมาไว้พื้นที่ที่มันกว้างครับ มาลากออกมาแล้วครับทุกคน โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ ค่อยๆปาดน้ำผึ้งออกมาให้ทุกคนดูนะครับ ก็การลงควันแบบนี้ก็ทำให้ ปีหน้าครับผึ้งก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ผึ้งมันจะไม่หนีนะทุกคน ดูครับค่อยๆปาด ทีละแผ่นแบบใจเย็นครับ ไงครับทุกคนดู คนไม่กลัวไงก็ไม่กลัวครับ แผ่นสวยๆเลยครับขาวจั๊วครับทุกคน น้ำผึ้งเต็มๆนะครับทุกคนโอ้โห นี่สิครับคือน้ำผึ้งเดือน5ของแท้ครับ นี้น้ำผึ้งเรายังไม่เคยโดนฝนนะทุกคน ใหม่ๆเลยนะครับ ค่อยเอามาทีละแผ่นครับตอนแรกคิดว่าไม่เยอะครับทุกคนดู จะได้กระมังหนึ่งแล้วครับดูโอ้ยน้ำผึ้ง สีสวยมากครับ ที่เป็นรังที่เป็นตัวอ่อนก็มีครับ แต่รังนี้ถือว่าไม่เยอะครับตัวอ่อน
กูจะเมาควันก่อนครึ่งละ
น้ำผึ้งจะเยอะกว่านะครับทุกคน โอ้ยยังเหลืออีกครับทุกคนเอามาจะเป็นกระมังแล้วนะครับ ก็ค่อยๆปาดเหมือนเดิมครับ ต้องใจเย็นๆนะทุกคน ถึงโดนก็ไม่กลัวครับ โอ้โหหลังนี้ น้ำผึ้งสวยจริงๆครับดูครับ โอ้โห สงสัยต้องเก็บไว้ก็ได้กินทั้งปีครับทุกคน เป็นน้ำผึ้งธรรมชาตินะครับไม่ใช่น้ำผึ้งที่เลี้ยงด้วยน้ำหวานนะทุกคน สวยมากครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเหลือไว้ สักน้ำผึ้งสักแผ่นหนึ่งนะฮะ เหลือติดในกล่องไว้ครับ เพื่อให้มันได้กินแล้วก็ มันก็กลับมาอยู่ใหม่ครับทุกคน โอเคเราก็จะเคลียร์ที่เราออกมาแล้วนะครับก็เคลียร์ให้เรียบร้อยครับ ดูครับโอ้ยน้ำผึ้ง เต็มกระมังครับทุกคนแผ่นสวยๆครับ โอเคแผ่นนี้แผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เหลือก็เก็บไว้ให้มันครับ เพื่อให้ปีหน้ามันกลับมาอยู่ใหม่ครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไป เคลียร์น้ำผึ้งของเรากันครับ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับภารกิจวันนี้ครับ ที่เหลือก็แค่คัดตัวผึ้งออกครับแล้วก็ไปคัดน้ำผึ้งเก็บไว้ครับ ส่วนไอ้ตัวเล็กของเราที่โดนต่อยเมื่อเช้าครับก็ได้กินน้ำผึ้งสมใจครับทุกคน โอ้โหโดนไป5ดอกครับ ถือว่าไม่แพ้นะครับถ้า แพ้ผึ้งอีกนี่น่าจะบวมกว่านี้ครับทุกคน ที่เหลือก็ค่อยๆคัดน้ำผึ้งครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนว่า เราจะไปทำอะไรกันนะครับฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะครับ ลากันไปด้วยคลิปน้ำผึ้งสวยๆทุกคน